ต่อเนื่องคิมซูฮยอนเตรียมรับบทนำในซีรีส์เรื่องใหม่รับรองสุดปัง ล่าสุดนะครับในวันที่ 6 พฤศจิกายนได้มีรายงานเปิดเผยว่าคิมซูฮยอนจะร่วมงานในซีรีส์ Original Content แนว thriller นะครับเรื่องใหม่ของ Netflix ที่มีชื่อว่า Finger ซึ่งอ้างอิงเรื่องราวจากภาพยนตร์อเมริกันนะครับซึ่งหลังจากที่มีรายงานนี้ออกไปไม่นานนะครับทางต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มก็ได้ระบุออกมาว่าโปรเจกต์เรื่อง Finger เนี่ยเป็นหนึ่งในข้อเสนอจากซีรีส์หลาย ๆ เรื่องที่คิมซูฮยอนได้รับทาบทาม ซึ่งกำลังทบทวนและพิจารณาข้อเสนออยู่ขณะนี้นะครับ ตามรายงานได้ระบุว่าคิมซูฮยอนเนี่ยได้รับข้อเสนอสำหรับบทบาทนะครับเป็นนักออกแบบตกแต่งภายในหนุ่มนะครับผู้ที่มีพฤติกรรมต่อต้านสังคม หรือพูดง่ายๆว่ามีโรคหลายอัตลักษณ์นั่นเองนะหรือเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นโรคที่มีหลายบุคลิกในเวลาเดียวกันนะครับสำหรับผลงานซีรีส์เรื่องดังกล่าวนะครับ เป็นการเขียนบทของฮันจีวานผู้ที่เคยฝากผลงานซีรีส์เรื่อง Wanted ในปี 2016 นะครับและกำกับโดยผู้กำกับจองจีอูผู้กำกับที่ผ่านการกำกับภาพยนตร์ฮิตมาหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Heart Blackened นะครับหรือจะเป็นเรื่อง Tune In for Love ในปี 2019 ที่หันมาชิมลางกับซีรีส์เรื่องแรกผ่านผลงานภาพยนตร์ Netflix นั่นเองนะครับซึ่งเรื่อง Finger เนี่ยจะมีกำหนดการออกอากาศในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้านั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับอดใจรอดูกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะน่าจะได้เห็นผลงานของคิมซูฮยอนในซีรีส์ Netflix นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้คิมซูฮยอนก็เพิ่งมีผลงานแสดงล่าสุดในซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay แสดงร่วมกับซอเยจีนะครับซึ่งก็แฟนๆก็ได้เห็นกันใน Netflix นั่นเองนะครับเชื่อว่าเนี่ยเรื่องใหม่ที่คิมซูฮยอนจะออกมาก็น่าจะได้ผลตอบรับที่ดีเช่นกันนะเพราะว่ามีฐานแฟนคลับค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยพูดง่ายๆนะแฟนคลับคนไทยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน